สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่บทวิเคราะห์ประจำวันกับ อี บี ซี Broker ครับ โบรกเกอร์ที่ทำให้คุณมั่นใจในเรื่องของการฝากเงิน การเทรด และการถอนเงินครับ วันนี้มาเจอกันเช่นเดิมครับ กับในช่วงบ่ายกับผมนะฮะ ก็เป็นนักวิเคราะห์จาก อี บี ซี Broker นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำคลิปแรกไปแล้วนะฮะว่า สถานการณ์ทองคำโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมา แล้วมันจะปรับตัวขึ้นไปที่ไหน และโซนไหนที่มันจะเบรก และตอนนี้ตลาดให้ความสนใจกับ ปัจจัยหลักอะไรยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ ในส่วนของทองคำเมื่อวานเนี่ยนะครับ ออขอดูทองคำก่อนนะฮะ ทองคำกดไปที่ทองคำ สำหรับใครที่สนใจอยากใช้แดชบอร์ดของ อี บี ซี Broker นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ เป็นแดชบอร์ดที่มีความสะดวกแล้วก็เห็นมุมมองค่อนข้างเยอะนะ ผมจะมาแนะนำแล้วก็สอนการใช้งานโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ของทองคำครับ โดยรวมยังไม่มี สัญญาณอะไรมากมายนะครับ อาจจะมี buy ขึ้นมาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ channel มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะให้ราคาลงไปมากกว่านี้นะครับ ประกอบกับณตอนนี้เนี่ยนะครับ ค่าความแข็งของดอลลาร์เนี่ยเมื่อเทียบกับทองคำโอ้ดอลลาร์แปดเนี่ยทองคำอยู่แค่สองเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับยัง อาจจะต้องรอจังหวะ ในการเข้าทำกำไรฝั่งฝั่งขาขึ้นหรือว่าฝั่ง buy ต่อไปอีกนิดนึงนะฮะแต่แต่ผมคิดว่าใกล้แล้วแหละนะฮะ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าดอลลาร์แข็งแสดงว่าทองคำลงมาค่อนข้างเยอะ ตัว recommend ตรงนี้ยังไม่บอกสถานะของทองคำนะครับ ไปบอก เอ่อ ยู เจ นะครับ แสดงว่า ยู เจ ตอนนี้กำลังวิ่งแรงนะครับ น่าจะร่วงเลยนะฮะ เห็นเป็น buy strong อย่างนี้นะครับ มา ไม่เป็นไร นอกเรื่อง เดี๋ยวเราไปที่ทองคำกันดีกว่า เอ่อ ทองคำเดี๋ยวผมขอเปิดชาร์ตนะครับ โอ้ นะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เข้าสู่โซนเขต buy zone แล้วด้วยนะครับ อ่ะ หลังจากที่ เราดูจากเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคามีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ปรับขึ้นไปอีกโซนหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ถึงโซนที่เป็นโซนตัดสินสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังมองว่าทิศทางทองคำ ในในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เป็นการเหวี่ยงตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโซนสำคัญที่ผมบอกไว้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งแปดห้าศูนย์ ราวๆนี้นะฮะ หนึ่งแปดสี่เจ็ด หนึ่งแปดห้าศูนย์ ข้างบนนี้นะฮะ แต่ทองคำไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ ทะยานขึ้นไปถึงแค่ หนึ่งแปดสี่สอง แล้วปรับตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าทองคำจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปโฟกัสที่ตำแหน่งเริ่มนะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะฮะ ราวๆนี้นะครับ ส่วนปัจจัยต่างๆที่ หามานะครับ วันนี้เนี่ย ถือว่าในช่วงนี้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมามากนะครับ ขณะที่ตัวเลขเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในภาคของการผลิตของสหรัฐเองนะฮะออกมาอ่อนแอนะครับ ออกมาอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นแต่ก็ขึ้นไม่มากนะครับ ขึ้นไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันส่อถึงพฤติกรรมอะไรนะครับ แสดงให้เห็นถึงตลาดเนี่ยณตอนนี้เนี่ยยังไม่สนใจในข่าวจำพวกนี้มากเท่าที่ควร นะครับ ตลาดกลับไปสนใจข่าวในเรื่องของเงินเฟ้อที่มีการประกาศในในอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง ถือว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนรัฐบาลนะครับ ธนบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีเนี่ยนะฮะก็ ถือว่า ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ สถานการณ์ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ ตลาดเนี่ยก็เลย เริ่มกังวลเกี่ยวกับว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ เงินเฟ้อยังสูงขึ้น นะฮะ ผลตอบแทนรัฐบาล ผลตอบแทนธนบัตรรัฐบาลก็ยังสนับสนุนไปในทิศทางที่เงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นต่อไปเนี่ย ตลาดกังวลว่าเฟดเนี่ยอาจจะใช้ยาแรง ยาแรงในที่นี้หมายความว่าอะไร ยาแรงในที่นี้หมายถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นและรุนแรงขึ้นนั่นเองครับ ในขณะที่คณะกรรมการเฟด ส่วนใหญ่นะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยนะฮะ ก็ มีความเห็นพ้องต้องกันครับว่าอยากจะให้ ทางเฟดเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น้อยนะครับ เพราะมันรวมกันเนี่ยมันจะเยอะมากนะฮะ ซึ่งจะมีการประชุมเฟดเนี่ยครั้งต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้ก็คือเดือนนี้แหละนะครับ นะก็รวมๆกันก็อีก ยี่สิบ วันนะครับ ก็จะมีการประชุมเพื่อชี้แจงนโยบายต่างๆนะฮะ เนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยเงินเฟ้อยังถือว่าสูงกว่าที่ เป้าหมายที่วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวทองคำเองเนี่ยยังถือว่าถูกกดดันในเรื่องของข่าวเงินเฟ้ออยู่ดีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าทองคำน่าจะเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบนี้ไปสักพักหนึ่งนะฮะ และตอนนี้เนี่ยราคาทองคำปรับตัวลงมาแล้ว แผนการเทรดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ดูใน Time Frame Daily ก่อน Daily เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ชัดเจนนะครับ ราคาถึงแม้จะปรับตัวขึ้นมา สาม แท่งแล้ว แต่ว่ายังติดนะฮะ ยังติดเส้นเหลืองแดงนี้อยู่ แล้วก็ ในลักษณะเงื่อนไขของการเทรดใน ระบบนี้เนี่ยนะครับ หากราคามันพัวพันกับเส้นอย่างเงี้ยมากเกินไป จะไม่แนะนำให้ จะไม่แนะนำให้ถือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถเทรดยาวได้นะ ตรงนี้อาจจะต้องเทรดสั้นก่อนนะครับ สี่ชั่วโมงก็ยังไม่ชัดเจนครับ ถึงแม้ว่าดูทรงแล้วเหมือนจะอยู่ในทิศทางของขาลงนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันติดเส้นมากเกินไป สี่ชั่วโมงก็ยังไม่มีสัญญาณให้เทรด สัญญาณที่น่าจะเข้าได้นะ น่าจะอยู่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ด้วยหลักการของทฤษฎีแล้วเนี่ย เส้นน้ำเงินควรจะต้องอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตามมาด้วยเส้นสีเหลือง แล้วก็เส้นสีแดงเรียงกันเป็นลำดับ แต่นี่มันสลับด้านกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำในส่วนนี้อาจจะต้องเข้าเก็บกำไรทำกำไรในระยะสั้นๆ แล้วจะสั้นแค่ไหน อ่ะ ลองมาดูกันสำหรับแนวรับแนวต้านวันนี้นะครับ เอ่อ ณ ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำไหลลงมานะครับ ไหลลงมา โซนที่น่าจะเป็นตัวพิจารณาได้ค่อนข้างดีเนี่ยสำหรับแนวรับนะครับ แนวรับกว้างๆเลยเนี่ยนะครับ ที่เขามองกันไว้เนี่ยครับ ก็ประมาณ หนึ่งแปด พันแปดร้อย ครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นี่คือกว้างมากเลยนะ มันอาจจะเป็นกรอบ เรียกว่ากรอบบนกรอบล่าง ระหว่าง เอ่อ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ย ราวๆเนี่ยนะครับ นี่คือกรอบบนกรอบล่างของทองคำนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากลักษณะราคาเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำจะปรับตัวย่อลงมานะ ขออีกนิดนึง แล้ววันนี้เนี่ยมีข่าวในช่วง สองทุ่มครึ่งนะครับ จำนวนผู้ เอ่อ ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นปัจจัยนะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะ แล้วมันอยู่ในโซนนี้ หนึ่งแปดสองหก เนี่ยนะครับ หนึ่งแปดสองหก ราวๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นฟีโบจากกลางตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง แหละนะครับ ราวๆเนี้ย ถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ หนึ่งแปดสองหก action ได้ครับ buy ขึ้นไปครับ ตำแหน่งแรกที่ปิด high เดิมเมื่อวานก่อน ผมขอแค่นี้ก่อนนะ ขอแค่นี้ก่อน ระยะนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดละ พอหอมปากหอมคอนะครับ stop loss อาจจะต้องเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ระวัง ระวังโซนนี้ด้วยนะเนี่ย ช่วง low ของ low ช่วงเช้านะครับ ของเมื่อวานนะครับ พิจารณาสองโซนนี้นะครับ โอเค นี่คือแผนของทองคำในวันนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่มี nonfarm นะ nonfarm ขยับไปศุกร์หน้านะครับ ซึ่งตัวเลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมคาดการณ์ว่าตัวเลขจะไม่ดีนะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในช่วง week สอง week ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตัวเลขของสหรัฐไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หน้าตัวเลขก็น่าจะไม่ดี ซึ่งอาจจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้อีกระลอกหนึ่ง ต้องไปรอลุ้นกันอาทิตย์หน้าต่อไป แต่แผนระยะสั้นของเราจะมีประมาณนี้นะครับ มาต่อกันอีกตัวหนึ่งครับ ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ก็จะคล้ายๆของ ทองคำนะครับ แต่ว่าในฝั่งของยูโรเองเนี่ยนะครับอัตราเงินเฟ้อเขาก็สูงไม่ไม่ต่างจากสหรัฐเลยนะนะสูงพอๆกันเลยนะครับแล้วก็ทาง อี ซี บี เองนะครับก็พยายามที่จะออกมาตรการที่จะควบคุมเงินเฟ้อซึ่งนั่นหมายถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอีกนะครับแต่ยังดีหน่อยที่ว่ายูโรเนี่ยนะครับมีฐานเศรษฐกิจในในด้านของอุตสาหกรรมที่ผูกขาดกับจีนไม่ใช่ผูกขาดผูกมัดกับจีนอยู่บางตัวนะฮะ แล้วของทางฝั่งจีนเนี่ยมีการเติบโตขึ้นเขาก็เลยได้รับอานิสงส์ตลาดหุ้นของยุโรปก็เลยได้รับอานิสงส์ในนั้นนิดนึงนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ มันก็ยังเรียกได้ว่ามีโอกาสที่ราคาของ ยูโรเทียบดอลลาร์จะจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับได้เล็กน้อยซึ่งแผนมันจะคล้ายๆกับทองคำเลยครับมาดูขอดู daily ก่อนเฮ้ย daily เป็นแท่งขาขึ้นค่อนข้างสวยนะครับแล้วพยายามจะยืนเหนือเส้นนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ย เหมือนเส้นมันเรียงตามลำดับอย่างที่ผมบอกเหมือนทองคำเมื่อกี้นะครับน้ำเงิน เหลืองแดงนะครับแต่มันยังอยู่ใกล้กันอยู่นะครับถ้าจะให้สวยต้องแบบนี้อ่ามันต้องเรียงกันแบบนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้กันนิดนึงนะครับไม่เป็นไรพอได้อยู่ สี่ชั่วโมงไม่ชัดเจนไม่ไม่ค่อยเชียร์ในสี่ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแต่เนื่องจากว่า ตัว Daily นะครับมันเริ่มเรียงตัวกันสวยแล้วนะครับเป็นแนวโน้มของขาขึ้นเพราะฉะนั้นในตัวของ เอ่อเราจะใช้ Daily ในการอ้างอิงเพื่อเอามาเทรดในในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลักษณะพฤติกรรมเนี่ยเขาไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าน่า action ในฝั่งขาขึ้นนะครับ เอ่อถ้าลองกาง Fibo ดูตำแหน่งเนี้ยจะประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถัดมานิดนึงประมาณห้าสิบ ถ้าห้าสิบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกสองเก้าสาม ลองดู เนี่ยนะครับห้าสิบ สองเก้าสามเพราะฉะนั้นโซนนี้ครับโซนนี้เป็นเป็น key สำคัญนะครับน่าเล่นนะครับโซนนี้ รอลุ้นครับถ้าราคาไหลลงมานะครับเป็นจังหวะเข้าทำกำไรที่ค่อนข้างสวยครับ อ่า รอสัญญาณแท่งเทียนเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ถ้ามีสัญญาณแท่งเทียนวกกลับขึ้นมานะครับก็ action ตามได้เลยครับปิดตรงไหนครับขอ high เดิมก่อน ขอเท่านี้ก่อน จากตำแหน่งนี้ก็เจ็ดร้อยจุดนะครับยังถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะอะไรนะครับแต่ว่าเล่นแบบระมัดระวังก่อนนะครับเนื่องจากว่า เศรษฐกิจทางยุโรปอย่างที่บอกไปมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้ามานะครับแล้วก็ต้องดูท่าทีของ อี ซี บี ว่า จะมีนโยบายในการจัดการควบคุมยังไงนะครับซึ่งก็คล้ายคลึงกับสหรัฐนะฮะก็คือการเร่ง เร่งการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์วันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้นะครับหลังจากนี้ไปเราจะเจอกันทุกวันเลยนะครับในบทวิเคราะห์ช่วงเช้าทุกวันเลยนะครับประมาณไม่เช้าอะฮะช่วงบ่ายนะครับแล้วก็อาจจะมีสัมมนาให้ความรู้ย้ำฟรีนะครับเป็นสัมมนาฟรีนะซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงค่ำน่าจะอยู่ในช่วงของวันพฤหัส วันพุธวันพฤหัสนะครับ ซึ่งหัวข้อเนี่ยก็ให้ทุกคนไปติดตามจากในเพจของ อี บี ซี Broker ได้เลยนะครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยจากการเทรดเทรดทำกำไรได้อย่างมหาศาล ลาไปก่อน สวัสดีครับ